สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Plai ในกิจกรรม เสริมประสบการณ์นั่นเอง วันนี้คุณ Kru Plai ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติบอกเวลา เรื่อง การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน และการปฏิบัติตนในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรม คุณ Kru Plai มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังจ๊ะ ตรงหรือยังจ๊ะ อ่าเด็กๆนั่งตรงหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆคนไหนยังนั่งตัวไม่ตรง คุณ Kru Plai จะยังไม่เล่านิทานให้ฟังนะคะ อ่านั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ ตรงหรือยังคะ อ่า ตรงแล้วใช่ไหมคะเด็กๆโอเคค่ะ เรามาฟังนิทาน เรื่อง กลางวันกลางคืน เรื่องวนิดาธนพฤษบดี ภาพพรเนตรอารามมงคลวิชัยค่ะ เอ๊ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่า หน้าปกนิทานเนี่ยเด็กๆผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เขากำลังเล่นสนุกสนานกับ สุนัขคู่ใจและก็ฝูงนกสีฟ้าใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊เด็กๆลองสังเกตไปที่ท้องฟ้าสิคะ ว่ามีอะไรอยู่บนท้องฟ้าเอ่ย อะไรนะคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เราไปติดตามดูกันค่ะว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เขาจะทำอะไรในนิทาน อ่า พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่า เอ๊ะ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เรียกว่า กลางวัน โอ้โห ดูสิคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นอยู่กับสุนัขคู่ใจของเขาเลย อ่า แสงแดดแจ่มจ้า ท้องฟ้าแจ่มใส ดูสิคะเด็กๆ พอเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้ตื่นมาเนี่ย โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใส พระอาทิตย์แจ่มจ้ามากเลย กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย โอ้โห แสงแดดทำให้เด็กๆเนี่ย เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตาเรามองเห็นได้เลยค่ะเด็กๆ ดูสิคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ ก็ไปที่บ่อปลาค่ะเด็กๆ เด็กๆผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็จะเห็นปลา โอ้โห เขาจะไปทำอะไรต่อนะเราไปดูสิคะ คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี โอ้โห แสงแดดเนี่ยทำให้เราได้เห็นทั้งก้อนเมฆ ทั้งสัตว์ แล้วก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมคะเด็กๆ โอ้โห เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็กำลังทำอะไรอยู่คะ ให้อาหารนกนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูสิ เดี๋ยวเดียว โอ้โห แสงแดดก็ยังให้ทำให้ผ้าเนี่ยแห้งได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ โอ้ ตากผ้าใช่ไหมคะ แล้วทำอะไรอีกคะเด็กๆ โอ้ ตากปลาเพื่อเอาไว้ทำอาหารใช่ไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลย อุ๊ย เด็กๆ เด็กๆ เห็นอะไรไหมคะเมื่อกี้ที่คุณ Kru Plai เปิด เด็กๆ สังเกตที่ท้องฟ้านะคะ ดูท้องฟ้าในหน้านี้นะคะ แล้วดูท้องฟ้าในหน้าถัดไปนะคะเด็กๆ อุ๊ย เด็กๆ คะ หน้าถัดไปจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันค่ะ แทมแทมแทมโอ้โห เมื่อสักครู่ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่เลย ท้องฟ้าแจ่มใสสว่างเจิดจ้าเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้ท้องฟ้าได้มืดคลึ้ม แล้วก็มี อะไรคะวงกลมสี เหลืองๆอ่าพระจันทร์ใช่ไหมคะ แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา โอ้โห เด็กๆคะ ในเวลากลางคืนเนี่ย เด็กๆเคยเห็นดวงดาวไหมคะ อ่า ดวงดาวก็จะส่องแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าเลย แล้วก็จะมี พระจันทร์อยู่บนท้องฟ้าที่ให้แสงสว่างกับเราอีกด้วยค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไปเลยค่ะ พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า กลางคืน โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลย โอ้ดูสิคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็กำลังดู พระจันทร์กับดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา ในเวลากลางคืนนะคะ ก็จะเป็นเวลาพักผ่อนของเด็กๆนะคะ เป็นพักผ่อนทำกลางคืนก็จะให้ เป็นการพักผ่อนร่างกายของเราใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไป หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อ่า เมื่อเวลาตอนกลางคืนนะคะ เด็กๆก็ต้องเข้านอนให้เป็นเวลานะคะเด็กๆ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็กำลังเข้านอนนะคะ อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย โอ้โห เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ได้เข้านอนและ ห่มผ้านอนหลับอย่างสบายเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า ในเวลากลางคืน เด็กๆต้องห่มผ้านอนด้วยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ย อบอุ่น จะได้จะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน โอ้โห เด็กๆคะ นิทานของคุณ Kru Plai ก็จบลงไปแล้ว เวลากลางวันกลางคืนเนี่ย ก็จะเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนไป เหมือนกับกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ กิจวัตรประจำวันของเรา ก็จะเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงนอน พอเด็กๆนอนพักผ่อนเสร็จแล้ว เด็กๆก็ตื่นขึ้นมาอีกเป็นวันใหม่ ว่าแต่เอ๊ะในนิทานเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขาทำอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เขาตากผ้าใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเขาทำอะไรอีกคะเด็กๆ ตากปลาด้วยใช่ไหมคะ เพื่อเอาไปทำอะไรเอ่ย เอาไว้ทำเป็นอาหาร โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ เด็กๆลองคิดสิคะว่า แสงแดดเนี่ย ให้ความรู้สึกอย่างไรกับเด็กๆคะ ยังไงคะเด็กๆ เย็นหรือเปล่านะ แสงแดดทำให้เรารู้สึกร้อนใช่ไหมคะเด็กๆ โอ้โห แล้วในเวลากลางคืนล่ะคะเด็กๆ ในเวลากลางคืนเนี่ย เด็กๆเห็นอะไรอยู่บนท้องฟ้าเอ่ย เห็น ดวงจันทร์ แล้วก็อะไรอีกคะที่อยู่ใกล้ๆกับดวงจันทร์เลย ที่อยู่ล้อมรอบดวงจันทร์เลยค่ะเด็กๆ ดวงดาวนั่นเอง โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ต่อไปคุณ Kru Plai มีบัตรภาพ กิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและกิจวัตรในเวลากลางคืนก็คือเป็นสิ่งที่เพื่อนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นการกิจวัตรก็เป็นการที่เด็กๆเนี่ยทำเป็นสิ่งที่เด็กๆทำในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ไปดูกันที่ภาพแรกเด็กๆช่วยคุณ Kru Plai ตอบด้วยนะคะว่าภาพแรกคือภาพอะไร ไปเริ่มที่ภาพแรกกันเลย นี่ค่ะ เอ๊ะมีพระอาทิตย์ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ย ตื่นนอนใช่ไหมคะเด็กๆ นี่ก็คือตื่นนอนนะคะ ถัดไปตื่นนอนแล้วทำอะไรอีกคะ เอ๊ ฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ในในการอาบน้ำนะคะ ก็จะมีการทั้งอาบน้ำในเวลาตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ก่อนเข้านอนนะคะ เด็กๆก็จะได้อาบน้ำ ต่อไปเด็กๆก็ต้อง ล้างหน้า เอ๊ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ย แปรงฟัน เด็กๆต้องรักษาสุขภาพฟันด้วยนะคะ เด็กก็จะต้องแปรงฟันในเวลาตอนเช้า แล้วก็ตอนกลางวัน ในในตอนที่เด็กๆทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องแปรงฟัน และในเวลากลางคืน เด็กๆก็ต้องแปรงฟันก่อนเข้านอนนะคะ ต่อไป แต่งตัวไปโรงเรียน อ่า เด็กๆต้องแต่งตัวมาโรงเรียนได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ ต่อไป แต่งตัวเสร็จ ทำอะไรคะเนี่ย รับประทานอาหารตอนเช้า โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ก็จะเตรียมอาหารให้เด็กๆทานในตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ ต่อไป เด็กๆเดินทางไปโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆก็จะพาเด็กๆมาโรงเรียน ต่อไป ในยุคโควิด พอเด็กๆถึงโรงเรียนแล้ว เด็กๆก็ต้องวัด อุณหภูมิ ก่อนเข้าห้องเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ในการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือด้วยน้ำน้ำเปล่าเนี่ย เด็กๆทำได้ทุกตลอดทุกเวลาเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงมืดถึงเวลากลางคืนเลยนะคะ เด็กๆทำได้ทุกช่วงเวลาเลยค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไป เด็กๆทำกิจกรรมในห้องเรียนกับเพื่อนๆโดยสวมแมสนะคะ ในยุคนี้ยุคโควิด สิบเก้า ของเราต้องป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนั่นเอง ต่อไป พอเด็กๆทำกิจกรรมในห้องเรียนกับคุณครูและเพื่อนๆเสร็จ เด็กๆก็จะได้ไปเล่น สนามเด็กเล่นนั่นเอง แล้วก็พอเด็กๆเล่นเหนื่อยแล้ว เด็กๆก็ จะมารับประทานอาหารเพราะว่าเด็กๆหิวแล้วใช่ไหมคะ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จ แล้วเด็กๆก็จะได้พักผ่อนหรือนอนกลางวันนั่นเอง พอเด็กๆพักผ่อนตื่นจาก ลงกลับจากโรงเรียน ตื่นแล้วเด็กๆก็จะกลับจากโรงเรียนโดยผู้ปกครองจะมารอรับเด็กๆที่หน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ พอเด็กๆกลับจากโรงเรียน ในเวลากลางคืนเนี่ยเด็กๆก็จะทำอะไรคะเป็นอันดับแรก อาบน้ำชำระร่างกาย เวลาที่เรามาโรงเรียนใช่ไหมคะ เราก็จะมีสิ่งสกปรกมีเหงื่อติดตัวเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องกลับบ้านไปเนี่ย เราต้องอาบน้ำเป็นอันดับแรกเลยค่ะเด็กๆ อ่า เมื่อเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้ว เด็กๆก็รับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ เป็นการรับประทานอาหารเย็นนั่นเอง ต่อไปก็พอเด็กๆทานอาหารเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องทำการบ้านที่คุณ Kru Plai ได้ให้ไว้นะคะ พอเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะได้ ดูทีวีหรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ นะคะ แล้วรูปนี้รูปอะไรเอ่ยที่คุณ Kru Plai บอกว่าการแปรงฟัน ต้องแปรงตั้งแต่ ตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันแล้วก็ก่อนเข้านอนใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเมื่อเด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้ว ก่อนเข้านอนเด็กๆจะฟังนิทานหรือเปล่าคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เหมือนที่คุณ Kru Plai เล่าให้เด็กๆฟังวันนี้เลย อ่าพอเด็กๆฟังนิทานเสร็จ เด็กๆก็ต้องเข้านอน อ่าเข้านอนก็จะเป็นในเวลา กลางคืนนั่นเองก็เป็นการพักผ่อนร่างกายนะคะ อ่า เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ค่ะเด็กๆก็ได้ดูบัตรภาพจากที่คุณ Kru Plai เตรียมมาให้เด็กๆได้ดูว่ากิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและกิจวัตรในเวลากลางคืนเนี่ยมีอะไรบ้างในตลอดระยะเวลาทั้งวันเนี่ย เด็กๆทำอะไรบ้าง ต่อไปคุณ Kru Plai ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆช่วยคุณ Kru Plai ติด กิจวัตรประจำวันค่ะเด็กๆ โดยใช้บัตรภาพบัตรภาพนี้นะคะ ติดว่ากิจวัตรไหนสิ่งไหนที่ปฏิบัติในเวลากลางวันและสิ่งไหนทำในตอนกลางคืน เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็เห็นชาร์ตคุณ Kru Plai แล้วใช่ไหมคะ ชาร์ตฝั่งสีฟ้าก็จะเป็นในเวลากลางวันและ ชาร์ตฝั่งสีดำก็จะเป็นในเวลากลางคืน เดี๋ยวคุณ Kru Plai จะหยิบบัตรภาพขึ้นมาและให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะว่าบัตรภาพนี้จะอยู่ฝั่งไหน รูปแรกค่ะ เอ มีดวงอาทิตย์ มีพระอาทิตย์ด้วยค่ะ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงกำลัง ตื่นนอน เอ อยู่ฝั่งไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า อยู่ฝั่งนี้แน่ๆเลย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เอ๊ รูปนี้เด็กๆเห็นไปแล้ว อยู่ใน กลางวันหรือกลางคืนคะ อ่า กลางวันนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆก็เอาไปติดเลยค่ะ รูปที่สาม เด็กๆนอนกลางวันที่โรงเรียน เอ๊ อยู่ฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้หรือเปล่า หรือว่าฝั่งนี้คะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ฝั่งกลางวันนั่นเอง รูปต่อไปเป็นรูปแปรงฟัน เอ๊ อยู่ฝั่งไหนนะ อยู่กลางวันนั่นเอง ต่อไป ล้างหน้า ล้างหน้าก็อยู่ในเวลากลางวัน หรือไม่ก็อยู่ในเวลากลางคืนก็ได้นะคะเด็กๆ เมื่อเวลาเด็กๆ ก่อนเด็กๆอาบน้ำเด็กๆอาจจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วค่อยๆอาบน้ำนะคะ รูปต่อไป เด็กๆทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในห้องเรียน เอ๊ะ เรามาโรงเรียนกันตอนเช้าหรือตอนกลางคืนคะเด็กๆ เรามาโรงเรียนในตอนเช้านั่นเอง ต้องอยู่ฝั่งสี ฟ้าหรือฝั่งสีดำคะ ฝั่งสีฟ้านั่นเอง ต่อไป อาบน้ำชำระร่างกาย อันนี้ก็เป็นการชำระร่างกายได้ทั้งกลางวันและ กลางคืนเลยนะคะเด็กๆ อยู่ฝั่งนี้ก็ได้หรืออยู่ฝั่งสีดำก็ได้นะคะ ต่อไปเด็กๆกลับจากโรงเรียน อ่า เป็นช่วงตอนเย็นและอยู่ฝั่งไหนคะเด็กๆ เอ๊ะ อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่านะ หรือว่าอยู่ฝั่งนี้คะ อยู่ฝั่ง กลางคืน อ่า เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ เด็กก็จะเข้าบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้ว รูปต่อไป อ่า เด็กๆแต่งตัว เอ๊ะ แต่งตัวมาโรงเรียนนี่ เด็กๆแต่งตัวมาตอนเช้าหรือตอนกลางคืนคะ อ่า ตอนเช้าเด็กๆเก่งมากเลย ต่อไปรับประทานอาหารเช้า เอ รับประทานอาหารเช้าก่อนมาโรงเรียนนี่ ฝั่งไหนคะเด็กๆ ฝั่งสีฟ้า ฝั่งกลางวันนั่นเอง รูปนี้ล่ะคะ นี่ในช่วงนี้เด็กๆก็จะวัดอุณหภูมิบ่อยครั้งมากเลยค่ะ อ่า อยู่ฝั่งกลางวันหรือว่ากลางคืนก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่หรือไปห้างสรรพสินค้าเด็กๆก็ต้องวัดอุณหภูมินะคะ แล้วรูปต่อไป ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ รูปนี้เด็กๆก็ล้างได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเช่นกันนะคะ อ่า เราก็ติดไว้ก่อนค่ะ ต่อไป รับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆ เอ๊ะ เรารับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนในเวลาตอนไหนคะเด็กๆ ตอนกลางคืนหรือเปล่านะ ตอนกลางวันนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เอ๊ะ เด็กๆทำอะไรคะเนี่ย อ๋อ กำลังมาโรงเรียน อยู่ฝั่งไหนคะ เด็กๆมาโรงเรียนตอนเช้าหรือตอนกลางกลางตอนเย็นคะ ตอนเช้า ก็อยู่ฝั่งสีฟ้านั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วรูปนี้ล่ะคะ เด็กๆนั่งเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ ได้ได้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่ฝั่งไหนเอ่ย เมื่อเด็กๆกลับบ้านไปแล้ว อยู่ฝั่งนี้ ในเวลากลางคืนเด็กๆก็จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ รูปต่อไปรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ อยู่ฝั่งไหนคะเด็กๆ ในเวลากลางคืนเด็กๆก็นำไปติดได้เลย รูปนี้ก็เป็นรูปอาบน้ำ อาบน้ำก็อาจจะเป็นอาบน้ำในเวลากลางคืนและอาบน้ำในเวลากลางวัน เด็กๆก็จะอาบน้ำสองเวลานะคะ ก็จะเป็นอาบน้ำตอนเช้าและอาบน้ำตอนเย็นนั่นเอง ต่อไป โอ้โห เด็กๆคนไหนได้ฟังคุณพ่อคุณแม่เล่านิทานบ้างเอ่ย อ่า เด็กๆคิดว่าอยู่ฝั่งไหนคะรูปนี้ ฝั่งกลางคืน อ่า เด็กๆก็นำไปติดได้เลย รูปนี้เป็นรูปเด็กๆทำการบ้าน โอ้โห เด็กๆทำการบ้านนี่ตอนไหนคะ ตอนเช้าหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ต้องเป็นตอนกลางคืน อ่า รูปนี้ล่ะคะ เด็กๆเห็น ดวงจันทร์และดวงดาวไหมคะ อยู่เวลาตอนไหนเอ่ย ในเวลากลางคืนนั่นเอง โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ ตนเองหน่อยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่ช่วยคุณ Kru Plai เนี่ยได้ติด ชาร์จได้ครบถ้วนและถูกต้อง ค่ะ คุณ Kru Plai ก็จะขออาสาสมัครสองคน ออกมาเล่าสิ่งที่เด็กๆทำในตอนกลางวันและสิ่งที่เด็กๆทำในตอนกลางคืน ว่าเด็กๆเนี่ยทำอะไรกันบ้างในเวลากลางวันและเวลากลางคืน เดี๋ยวคุณ Kru Plai ขออาสาสมัครสองคนนะคะ ออกมาเล่าให้คุณ Kru Plai และเพื่อนๆฟังค่ะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้เพื่อนทั้งสองคนด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังเพื่อนเล่าสิ่งที่เพื่อนๆทำในเว- ในเวลากลางวันและสิ่งที่เพื่อนๆทำในเวลากลางคืนแล้วใช่ไหมคะ คุณ Kru Plai ก็อยากรู้ค่ะว่า เด็กๆแต่ละคนเนี่ย ทำอะไรบ้างในเวลากลางวันและในเวลากลางคืน โดยคุณ Kru Plai เนี่ยจะให้เด็กๆวาดรูปลงกระดาษ เอ สี่ โดยจะให้เด็กๆแบ่งครึ่งกระดาษ เอ สี่ อย่างนี้ค่ะ ดูนะคะ ให้เด็กๆพับ ครึ่งของกระดาษ ให้เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ พับครึ่งกระดาษเลย นี่นะคะ พับครึ่งให้ได้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กางออกมาค่ะเด็กๆ กางออกมา แล้วเด็กๆก็วาดรูป กิจวัตรที่เด็กๆทำในเวลากลางวัน และกิจวัตรที่เด็กๆทำในเวลากลางคืน ให้คุณ Kru Plai ดูหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณ Kru Plai ก็ได้จบลงไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ วันนี้คุณ Kru Plai ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ